สวัสดีครับ นาย Sarayut Khodanklang หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องการรำในแบบนาฏศิลป์ไทย ขอเชิญรับชมได้แล้วครับ การรำในแบบนาฏศิลป์ไทย คือศิลปะและวัฒนธรรมที่งดงามความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ในความเป็นมาของการรำนะครับ ความเป็นมาของการรำ การรำคือการเคลื่อนไหวร่างกายที่สวยงามตามทำนองเพลง ที่มีอารมณ์ ความอ่อนช้อย และเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมครับ ใช้ร่วมกับการแสดงโขน ละคร และการแสดงพื้นเมืองครับ ลักษณะเด่นของนาฏศิลป์ไทย ลักษณะเด่นนี่ก็คือจะมีความอ่อนช้อย มีความงดงาม แบบแผนที่ชัดเจน ตั้งท่า ท่าตั้งมือ ท่าเท้า จังหวะชับ ตามแผนไทยนะครับ สื่อความหมายผ่านท่าทางเฉพาะ อย่างเช่นจีบหรือตั้งวงเป็นต้นไปนะครับ ก็องค์ประกอบสำคัญ องค์ประกอบสำคัญคือท่ารำนะครับ ท่ารำท่างามแบบตามมาตรฐาน เช่น แม่บท ดนตรีไทย กำหนดจังหวะและอารมณ์ เครื่องแต่งกาย ชุดรำและชุดละครในผู้แสดงต้องมีวินัยในการฝึกฝนและท่วงท่าให้ถูกต้องครับ ต่อไปครับ ประเภทของการรำ ประเภทของการรำจะมีรำแม่บทก็คือรำพื้นฐานนะครับ จะมีรำเดี่ยว รำคู่ รำอวยพร รำประเภทการแสดงระบำ ย่องหงิด พรหมาสตร์ รำมอญ หรืออื่นๆนั่นเองนะครับ ก็คุณค่าของการรำไทย สืบสานศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมมีสมาธินะครับ และบุคลิกภาพ เป็นสื่อสร้างความภาคภูมิใจของความเป็นไทยนั่นเองครับ ต่อไปสรุปนะครับ สรุปก็คือเป็นการสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย มีความส่งเสริมและมีสมาธิบุคลิกภาพ ที่เป็นสื่อสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนั่นเองครับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมจนจบคลิป ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่